เราจะลองเดินตามทางนี้ รถ ATV ขึ้นได้ แต่ถ้าฝนตก
เดินขึ้นไปดูกันแบบ
ห้ามเก็บพันไม้ เดี๋ยวเอารถขึ้นไปเลย ขึ้นได้อยู่
มาขึ้นเนาะ
ตรงนี้มันเป็นสันเขา แต่รถขึ้นได้
ถ้าจุดชมวิวอยู่บนท่านกัน
น่าจะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดู เราจะเดินย้อนกลับไป หา ATV ต่อ
เหนียว
ใกล้จุดชมวิวเต็มที เหลือคงประมาณอีกสัก200 เมตร 300 เมตร เสียงฟ้าคำรามอยู่ข้างบน เหมือนฝนจะตก ขึ้นมาเลย150 ซีซี สองคันนี้